ยังไม่จบโลพี่แล้วกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวไว้ชีวิตพี่อุ้ยโทษพี่
อ้าวอันนี้ ไม่ได้นะพัดอันนี้
เอ้ยไปจับไปจับคนหนึ่งดิไปจับคน
ไม่ตั้งใจนะ
ผมจำให้
ตั้งใจนะเอ็ง
เอาเอาเอาพี่บ๊อบเอาเอา
ตายซะ
เสียงพี่ก็เศร้าเกินพี่เป็นไรของพี่เนี่ย เอาง่ายๆผมเป็นเหมือนแบบพวกมองคนออกอะแบบลูกตาแบบ
เฮ้ยพี่อาเธอร์ก้มได้ไงเนี่ยพี่
เจอสีชมพูอ้าวกูไม่รู้
เราไม่ก้มเราไม่ก้ม
อ้าวพี่ก็ไม่รู้น้องมึงไม่ออกไปจับอ่ะตอนแรกไอ้ ก็ฝันกูเกิน
พุ่งเลยนะขอพุ่งเลยนะ
ไอชุบด้วยนะ
เราไม่ก้มหัว
เจอชมพู เจออองตองอองตอง
มากูมากูมา
แค่แบบลูกสุดท้ายของพี่บ๊อบ
ยังไม่เริ่มเลยแม่งระเบิดใส่ละ
เอ้ยยังไม่เริ่มเลยไม่ใช่หรอ
จริงจริงใช่ใช่มันรีบไม่เป็นไร
ไม่สนบวกเลย
เฮ้ยขัดให้กูหน่อย
ชุบเลยเลยกันฮะ สอรี่
ไปช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวมีเพื่อนตายฮัลโหล เจ เค เพื่อน
รีบเพื่อนใหม่
ช่วยกูด้วยกูโดนตีเอ้
คง เข้าคงลมนะ เดี๋ยวมีละ
อะไรใช่ปะ
จุบแล้วนะพี่จุบพี่เวทแล้ว
จุบแล้วจุบแล้วจุบแล้ว
เล่นเลยออน
โอ้ยเฮียแอบรีเยอะเนี่ย
เวทพี่ตายเวท
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
วงมันแรงว่ะ เหลือบไปมองแดงแล้วแหละ
เฮ้ยเนิร์ด
ดูเลือดดีๆนะวงอย่างแรงเลย
แรงไปว่ะ
เออเฮ้ยมึงเอาปืนกดให้มันให้มันตายในวงไปเลย ปืนกดยิงให้มันตายในวงไปเลย
เดี๋ยวจะชุบเพื่อนนะ
โอ้ไอเฮียตัวไม่ยืนพี่เนิร์ดทีบแต่มันไม่ยืน
พูดเลย เพื่อนเราตายข้างนอกเต็มเลยออกมาช่วยหน่อยดิเพื่อน
หยุดหยุดไม่ต้องไม่ต้องเอา ค่อยว่ากัน เฮ้ยกลับไปเล่นข้างในได้ปะวะไอ้เหี้ย
กลับไปเล่นข้างในเถอะ
เฮียจะปั๊มก้มไม่ลงเมื่อกี้เอ้าโอ้หน่วง
เราอยู่ข้างนอกอีกปะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
พี่แจ็คพี่
แม่งมีแล้วนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบข้างนอกดิเวทไม่เดี๋ยวชุบอ่ะ ไม่เดี๋ยวชุบไม่เดี๋ยวข้างนอกอ่ะ
อุ๊ยพี่ไม่น่ามา
ใครจะ
ตรงเลย
แรงเอามาเชไปตีดิ
ใครที่ดูเพื่อนด้วยนะเผื่อเพื่อนตายเนาะ
ซ้ำได้ผม
สวยโอ้โดนพี่อันเดอร์ดึง โอ้ไอ้เหี้ยมันทรมานจังวะ ไปก่อนพี่สวย
โอ้เธอเจ็บจี๊ด
อาจจะหมด
พี่เนิร์ด
ไอเวสมาเชขอเป็นทางมาเชได้ไหม
หลังเข้าแล้วพี่เนิร์ดหลังเข้า
เอาวอลหน่อย
ล้มล้มล้ม
ไอเวสจะเล่นมาเชนะคุ้มกันไอเวสด้วย เวสมันจะตายแล้วเวสมันจะตายแล้ว สวยสวย
พี่เนิร์ด
สวยสวย
โอ้
ยัง แล้วนะ
ผมเปิดระเบิดให้นะ
พวกเฮียนั่นยืนรอมันเสี่ยวเลยเว้ย
กินยา
ให้นะ
ยังเหลือสองขวด
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไม่ช่วยเยอะนะเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยบีซีเอาเพื่อนหน่อยบีซีเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อนนะเฮ้ยเล่นตรงหน้าเขาเล่นตรงหน้าเล่นตรงหน้าเล่นตรงหน้าดันไปดันไปดันไปเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเล่นตรงกล่องบีซีเล่นตรงกล่องเล่นตรงกล่องเล่นตรงกล่องบีซีเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยบีซีเอาเพื่อนหน่อยบีซี
เหี้ยควาย ไปชุบดิไปชุบดิ เหี้ยควาย
อุ้ยไอ้แฟงโชลั่นว่ะไอ้แฟงโชลั่น เออ ตีดิ ตี
ว่ากลางวงเสียงเป็นยังไงบ้างพอดีตายนอกวง
ตายยืดเหรอ
โอ้โหขอเป็นทางนอนฟังได้ไกล
ไอ้แฟรงค์เห็นมึงตีตีเรื่อยนะเมื่อกี้
รออะไรอ่ะมันบอกเอาของขาวดิเอาของขาวดิ
ปะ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 
โอเค สิบห้านาทีนะ
ไอ้เหี้ยแม่งด่าผมว่าน้ำลายยืดไอ้เหี้ยมันบอกว่าไอ้ไอ้เหี้ยแม็กไม่ให้ข้าวเหรอมันว่า ไอ้เหี้ยกูแค้นกูแค้น
ไปด้วยนะไปด้วยนะ
ไม่มา
เธอคือแสงไฟที่ต้องเจอจะลาแสงไฟ ที่
ทางตรงกลางกล่อง
เธอคือนานี้มีนามีนายาฟ้า
พี่แฟรงค์ขอสี่คิงหนึ่งซิงเกิลใช่ปะ
แป๊บนะ
พูดว่าไงนะ
ปรับตามผมคอมจะแรงไหมไม่เกี่ยวนะ ไม่มันได้นี่มันเขาจับคู่ครับ มันไม่ได้นี่ จับคู่ ไม่ได้ว่าใครเปิดใครก็ได้นะ เฮ้ยไอ้เคียเอ้ยลืมท่อใหญ่ไปได้ไงวะ
เขาบอกกันว่าเราไม่สามารถมีความลับในโลกได้
เอาไปเถอะ
จะร้องไปกับฟ้า
เฮ้ย
อ่ะชีวิตต้องมืดมน
พี่แหลมไป
เส้นตรง
ไฮปะเนี่ย
ใช่พี่แหลมไหมพี่แหลมพี่แหลมมาเอง ไป
โอ้ยนี่เนียนเลยเว้ย
ฮัลโหลครับท่อน้ำใหญ่ครับ ขาดเอ่อหกคนเนี่ยขาดหกคนครับมีใครมาเติมไหม
วางไปหนึ่งมีใครมาอีกปะ
โอเค
อ่านะ
ไปไปหนึ่งไปหนึ่งเป็นเจ็ด
โอเค
เฮ้ยท่อไฟมีใครขาดขาดห้าขาดห้า
ซีนิวมาคาซี
อยู่ไหมครับพี่
ว่าเมลอน
พี่ยังไม่รู้เรื่องไอ้ที่เขาอยากซ้อมกับเราใช่ไหมพี่ ยังไม่รู้ใช่ไหม เลสเขาอยากซ้อมกับเราวันที่ยี่สิบอะพี่ ยี่สิบคน
ยี่สิบกดแข่งเหรอ หรือกดอะไร
โอเคเดี๋ยวผมถามแป๊บนึง
พี่เวทพี่ลาไปไหนเนี่ย
อะไร
อ้าววันไอ้นั่นพี่ลาไม่ใช่เหรอ
ท่อใหญ่อะ
บอกไม่ได้อย่าบอกอย่างนี้
อ๋อโอเค
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ใช่พี่เขาบอกยี่สิบคนกดแข่งครับพี่ แบบ
พี่แป๊บ
ซ้อมมาไหนครับเมลอน
วันที่ยี่สิบครับพี่
โอเคน้องชาย
สิบสี่ครับสิบสี่กับพรุ่งนี้มีซ้อม
สี่กุมภาวันวาเลน
วาเลนไทน์
วันนี้น้องแฟรงค์ขาบอะไรมาเอ้ยขาบอะไรแฟรงค์เอ็งเหมือนนี่แหละเอ็งเหมือนคุณลุงอุทิศอะ
เป็นยุโตย
เอ็งเหมือนเนี่ยคุณลุงอุทิศอะอะไร
ไอหมาโง่
เออเหมือนนะ
เอ็งเหมือนไอ้เนี่ยอะไรนะไอ้
ใส่หมวก
ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวที่ชอบกินผักขมอะ
ป๊อปไอ
เออเหมือนป๊อปอาย
วาเลนมานะวาเลนอยู่รอบๆคาสองนะห้าเนวมาคาสองนะ